ฮั่งเส็งบ่ายครับ รอบสุดท้ายของวันศุกร์ นะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับ ก็ทักมาทางไลน์แล้วกันครับท่านใดที่สนใจอยากได้ ตัวเปิดหรือว่าอยากได้ผลคำนวณนะครับ วันนี้ให้ตัวเปิดบ่ายไปดูครับตัวเปิดบ่ายคำนวณก็จะได้ตามนี้ครับ ก็ลองคำนวณตัวเปิดบ่าย3ตัวได้ตามนี้ครับ042 063นะครับตัวเปิดก็ตามนั้นนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ก็คำนวณให้ดูครับว่าตัวไหนจะมา กราฟครับกราฟบ่ายครับเอาที่กราฟครับชัวร์ๆครับ เอาตรงไหนก็ไปจบที่ตรงนั้นแหละครับ 16209.71971ครับ16ครับ กราฟนี่มี1ครับ คำนวณได้9หลักร้อยครับ ตัวเปิดก็9หลักร้อยครับ9น่าจะอยู่หลักร้อยแล้วครับแบบเนี้ย ก็ลองดูครับท่านชอบหรือไม่ชอบมี42ครับทั้ง2สูตรนี้คำนวณได้ตรงกันตัวเปิดบ่ายกับกราฟครับมี42ที่อยากให้เน้นและอยากให้พิจารณาดูว่าเลขตัวนี้มันคำนวณได้ตรงกัน มาดูว่าแต่แอดชอบ9ครับวันนี้เน้นไปที่9เลย9จะมาหรือไม่มาไม่รู้กันแล้วครับตอนนี้ แต่ส่วนตัวชอบ9ครับ ตัววิ่งตัวรูทครับไปที่9ครับ แอดวาบ9น่าจะอยู่ครับเผลอๆมีเบิ้ลมีหาม มี9ที่ติดมาเป็นตัวเบิ้ลหามครับ ก็ลองดูตารางหุ้นครับแอดดูตารางหุ้นไปแล้วก็พิจารณาตารางหุ้นก่อนที่จะ เปิดแนวทางครับ ตีกรอบให้ดูเลยครับ รูด9ได้เลยครับ9มีบนมีล่างครับบ่ายนี้ ถ้า9มาบนมาล่างก็ลองดูครับรูดจาก8889ครับแล้วก็90ถึง99ครับ ตามตารางสีดำนะครับตามกรอบสีดำที่แอดตีให้นะครับลองพิจารณาดู อีกตัวครับที่อยากให้พิจารณาครับเป็นเลขรองครับเป็นเลข4ครับ ก็จะมีเลขที่ตรงกันเลยครับบนล่างก็คือ40ถึง49ครับ ลองดูครับ ก็คือ ถ้า9อยู่หลักร้อยนะครับเพราะแอดมั่นใจว่า9น่าจะอยู่หลักร้อยก็คือเอา9ไว้หน้าครับเพิ่ม9เข้าไปไว้หน้า เป็น940 941 942ไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็990 991 992แบบนี้ครับลองดูครับ แอดก็ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับ ในการตัดสินใจ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมโชคดีทุกท่านครับ ขอหนึ่งไลค์สำคัญของท่านครับผลักดันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ก็ขอขอบคุณมากครับ